หาเบาะแสเจอแล้วแม่อยู่ที่
ลานจอดรถไกลมาก
ที่ลานจอดรถ
ตรงนู้นปะ ปะ ไปกัน
คุณยายลานจอดรถอยู่ตรงนู้น
และพวกเราอาจจะไม่หลงนะ
อยู่
อย่าให้โทรศัพท์ตกเด้อ
แม่ นี่แม่อยู่ไอ้นี่เปล่า อยู่บ้านรถไฟเปล่า
มารถไฟเหรอ น่าจะไม่อยู่นะ
โหดูน้ำพุดิ
สวยมาก พวกเรา
น้ำใบบัว
เด็กนักเดินทางกำลังจะเดินทางไปหาแม่
ลงรถอยู่ไหนอะ แม่
ตรงรถอยู่นู่นไงแต่เขาบอกว่าไกลมาก
มันไกลมาก
น่าจะอยู่ตรงอื่นที่ไม่ใช่ตรงนี้
โหดูใบบัวดิ
ใหญ่มากเขาบอกว่าถ้าใหญ่แบบนี้สามารถขึ้นไปได้
มันเหยียบได้ใบบัวแต่เราก็ไม่กล้าทำเราทำไม่ได้เลย
อยู่ไกลมากแสดงว่าไม่ใช่ตรงนี้
อ่ะ
อยู่ตรงนู้นหรือเปล่า
เฮ้ยระวังรถกันนะ
มาตรงนี้ก็ได้
นี่เราต้องเดินอยู่แถวๆนี้
แต่ตรงนี้แดดแรงนะ ไป
คุณยายอยู่ห้องพิสมัยเนี่ย
นำทาง คุณนำทางฮะ ไปไหนฮะ ไปเลยเดินเดินเดิน หุยเลยหุย